คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะคือผู้ที่เกิดราศี เมษสิงห์ธนูนะคะสามราศีนี้นะนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะแล้วก็เป็นการเปิดแบบทั่วไปเป็นการเปิดแบบโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะนกมีไพ่อยู่2สำรับนะคะจะเปิดฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ เป็นการเปิดดูพลังงานในช่วงวันที่1นะคะถึงวันที่15พฤษภาคม2564นี้นะคะ มาดูกันนะคะชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟพลังงานของคุณขอดูหน่อย ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะชาวธาตุไฟ ขอดูตัวคุณก่อนนะQueen of Swords บางท่านTemperance ขึ้นมานะ บางท่านเป็นม่ายบางท่าน เคยผ่านนะคะความ เจ็บปวดเสียใจผิดหวัง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะคะเป็น Queen of Swords ขึ้นมานะ แล้วก็ Temperance เนาะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะ ดูดุดุไหมดูดุดุดูโหดโหดนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณน่าจะ มีการป้องกันความรู้สึกของคุณปกป้องความรู้สึกของคุณนะคะหมายถึงว่าคุณไม่อยากจะเจ็บหรือเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคุณค่อนข้างที่จะเนี่ยเป็น Queen of Swords คือตั้งดาบนะคะปกป้องตัวเองนะคะแล้วก็แต่ถามว่ามีการพูดคุยไหมมีนะคะมีคนที่พูดที่คุยกันอยู่ติดต่อสื่อสารสานความสัมพันธ์กันอยู่นะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะก็คือ อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ ที่ห่างกันด้วยนะคะในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะกำลังรู้สึกดีๆผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่คุณได้สานสัมพันธ์กับเขารู้สึกผูกพันรู้สึก เป็นคนที่แบบ อาจจะมีความแตกต่างจากคุณแต่รู้สึกแบบผูกพันนะคะแล้วก็ เคมีตรงกันอ่ะ คุณรู้สึกดีอะค่ะที่ได้อยู่ใกล้เขานะคะ คนคนนี้ แต่เหมือนคุณก็แบบ ระวังนะระวังตัวเองกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันคุณกลัวที่จะเจ็บคุณกลัวที่จะแบบ ผิดหวังอีกนะคะเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้นกบอกเลยคุณน่าจะใช้ความคิดใช้สมองมากกว่าความรู้สึกนะคะจากที่ดูนะคะหน้าไพ่ Page of Wands นะคะ ก็ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านเป็นความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับมามาหายหายในบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะกล้องโฟกัสไหมโอเค คือ อาจจะเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์กันนะคะเพิ่งเริ่มที่จะคบหาพูดคุยกันเรียนรู้กันนะในบางท่านก็อาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะหรือคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆนะคะไม่ว่าจะด้วยของ ศาสนาวัฒนธรรมนะคะการสื่อสาร นะคะช่วงวัยอะไรลักษณะนี้นะคะ เดวิลคุณยึดติดกับเขามากๆเลยนะคนคนนี้ คุณรู้สึก คิดถึงเขาคุณรู้สึกมี passion คุณรู้สึกมีแรงดึงดูดกับเขามากๆคนคนนี้นะคะ The Devil บางท่านก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ มีความหลงใหลกันในเรื่องของเซ็กด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องพูดตามหน้าไพ่นะจ๊ะมาดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะคนที่ชาวธาตุไฟ ดีลด้วยคุยด้วยค่ะ เขาคนนั้นของชาวธาตุไฟค่ะJustice นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ8เหรียญ The High Priestess ตัวเขานะคะตัวเขาสองไม้ นกรู้สึกว่าเขาก็เป็นอะไรที่แบบ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จะจริงจังนะคะที่จะชัดเจนเหมือนกันนะ ตัวเขาอะค่ะมีการได้พูดได้คุยนะคะแล้วก็ได้สานความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะในช่วงนี้ตัวเขาก็แบบอารมณ์ไม่คงที่นะคะอารมณ์แบบขึ้นๆลงๆเหมือนกันแล้วก็อาจจะ มีเรื่องของ Sixth Sense นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะคือดูทำตัวลึกลับน่าค้นหานะหรือว่าคุณกับเขาอาจจะพูดคุยกันก็ยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็แบบเหมือนกับว่า เขาคนนี้ก็เหมือนกับโฟกัสเรื่องการงานการเงินเหมือนกันนะ โฟกัสเรื่องของ อนาคตนะคะความมั่นคง นะคะเขาก็อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและชัดเจนเหมือนกันนะคะเขาก็มองหาคนที่ สามารถที่จะเป็นคู่ชีวิตของเขาได้จริงๆนะคะสองไม้ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะอาจจะเป็นนี่แหละก็คือพูดถึงตัวคุณกับตัวเขาก็คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเลยนะ คุณกับเขานะคะอาจจะมีการพูดคุยสื่อสารนะคะรู้สึกดีๆต่อกันแล้วแหละเป็นเด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะในบางท่านก็คุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะชาวราศีตุลก็ได้นะ มาดู มีการสานความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆแล้วเนาะขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ King of Wands ค่ะ เขาก็ รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ รู้สึกมี passion อยากพูดอยากคุยอยากสานความสัมพันธ์กับคุณ Temperance ขึ้นมานะคะ ทั้งฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งคุณเหมือนกับ เป็นอะไรที่ก็ เข้ากันได้ดีนะคะ เวลาพูดเวลาคุยก็แบบ โต้ตอบ หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอะโต้ตอบกันได้ดีนะคะ เข้าใจพูดกันนะคะ แล้วก็6ถ้วยนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะในตอนนี้นะ7ดาบ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนะ คนคนนี้นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเก็บซ่อนอารมณ์นะคะ7ดาบ เขาแอบส่องคุณดูคุณนะคะ แต่นกดูแล้วเขาน่าจะเก็บซ่อนความรู้สึกมากกว่านะคะ10ไม้นะ แล้วก็ในช่วงนี้งานของเขาก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เหนื่อยด้วยนะ คือตัวเขาอะค่ะรู้สึกดีๆกับคุณแหละ6ถ้วยมันเป็นความรู้สึกที่ เพิ่งเริ่มต้นที่จะรู้สึกดีๆต่อกันนะ มีความรู้สึกชอบมี passion อยากจะสานความสัมพันธ์ต่อนะคะ เป็น Temperance ขึ้นมาเนี่ย6ถ้วยคือเป็นความรักแบบเด็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นที่จะแบบ รู้สึกดีต่อกันอะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ ทีนี้มาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Empress ค่ะ เขาอยู่ในใจคุณเลยนะเนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขาในบางครั้งคุณ คือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ว่าเราเป็นอะไรกันนะ Justice ขึ้นมาก็คือคุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาอะ ว่าจะเอายังไงอะไรลักษณะนี้คุณค่อนข้างที่จะ จริงจังกับเขานะคะ มีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับเขานะคะ หรือว่าในช่วงนี้นกรู้สึกว่าพลังงานนะ คุณแบ่งรับแบ่งสู้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟเหมือนกับว่าใจนึงก็อยากจบความสัมพันธ์นี้ใจนึงก็อยากจะแบบ อยากจะไปต่อจะเอายังไงดี คุณอาจจะมีสภาวะความรู้สึกที่อยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเองก็ได้นะคะ คุณอาจจะเครียดกับความสัมพันธ์นี้มาพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณ เขาอยู่ในใจคุณแหละค่ะนะ The Empress เขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ เดี๋ยวนกดู7ดาบของเขาหน่อย7ดาบของเขาคืออะไรคะ หนึ่งเหรียญจริงๆเขาก็ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆเลยนะหนึ่งเหรียญอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อแต่เขาเหมือนเก็บซ่อนนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ก็ เขาก็ยัง ไม่ได้บอกเราอะเนาะว่าคืออะไรนะคะเขาเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกที่มีให้คุณนะคะ จริงๆเขาก็อยากพูดอยากคุยนะคะคือ ไม่พูดออกมาสิ่งที่เขารู้สึกอยากพัฒนานะคุณคือคนที่ใช่คนในอุดมคติอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะคะ มี Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนกรู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะเรียนรู้นะคะความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาแหละเขาอาจจะยังอยากจะต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ เรียนรู้กันไปมันอาจจะช้าหน่อยนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะรู้สึกแย่นะคะในบางครั้งเพราะว่ามันไม่ชัดเจนสักทีอะไรลักษณะนี้ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ มาดูว่าเขา อยากบอกอะไร ชาวธาตุไฟไหม สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ สี่เหรียญห้าดาบ สามไม้ คือเขาน่าจะยังมีความกลัวความกังวลอยู่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เนี่ยแหละเขายังมีความกลัวนะคะมีความปิดกั้นยังมีความแบบ คิดมากนะคะเขาอาจจะเคย อาจจะเพิ่งเลิกลาความสัมพันธ์ เก่าๆมานะคะแล้วก็ เนี่ย เขาก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะขอเวลาสักนิดนึงนะคะ สามไม้เนี่ยที่จะอยู่กับตัวเองนะคะที่จะแบบ ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงก่อนนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการงานการเงินนะคะในเรื่องของความรู้สึกของตัวเขาเองนะคะเขาอยากจะ คิดทบทวนนะคะเรื่องราวต่างๆนะคะที่ผ่านมาในชีวิตเขาก่อนนะคะ The Hermit นะคะ เขาเหมือนกับว่ายังอยากอยู่แบบ ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่อะในช่วงนี้เอาจริงๆนะ ยังอยากแบบอยู่กับตัวเอง ทบทวนความรู้สึกของตัวเองหรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเขาอะค่ะ นะ ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอยาก จะบอกคุณแล้วอีกในหนึ่งก็คือ The Hermit อาจจะเป็นการที่แบบเขาก็อยากจะเรียนรู้นะคะในตัวคุณนะคะอยากจะศึกษาคุณอยากจะคุยกับคุณไปเรื่อยๆก่อนนะคะยังไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้นะคะเนี่ย The Hermit ขึ้นมาคือรีบไม่ได้นะจ๊ะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณทีนี้เรามาดูนะคะว่า แนวโน้มค่ะ แนวโน้มค่ะจะเป็นยังไงคะ อันนี้เป็นการดูในช่วงครึ่งเดือนแรกของ พฤษภาคมนะคะ ขอดูนะคะว่า แนวโน้มเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา Wheel of Fortune ขึ้นมา แน่นอนล่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่นำพาให้มาเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะ ยังไม่คืบหน้าไปไหนบอกเลยนะคะ มัน ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างนิ่งสิ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ยังนิ่งแล้วก็ยังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่เขายังปลดปล่อยตัวเองออกมาไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกเดิมๆนะคะ หรือ อะไรก็ตามอะค่ะที่ตัวเขายังมีความกลัวยังมีความปิดกั้น อยู่นะคะ ก็คือ แนวโน้ม ก็ยังคุยกันนะ ก็ยังสานความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ แต่บอกเลยมันจะยังไม่มีการแบบ พัฒนาอะไรที่มันเร็วขนาดนั้น ในช่วงนี้ก็อาจจะมีฝ่ายเขาที่อาจจะนิ่งเงียบไปบ้างนะคะ คือแบบ เดี๋ยวขอดู King of Swords เขาอาจจะดูนิ่งๆ หรือว่าแบบไม่ค่อยแบบแสดงออกอะไรก็ตามนะคะ แต่เก้าไม้เขาก็ยังอยากจะ พยายามนะในความสัมพันธ์นี้ยังอยากจะพยายามอยู่ แต่ก็อาจจะยังอย่างที่บอกคือ เขาคงจะไม่พยายามอะไรมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแปดดาบ เขายังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง หรือยังมีความทุกข์ที่เขายัง อาจจะยังจมอยู่กับความทุกข์อะไรบางอย่างที่เขายังหลุดออกมาไม่ได้นะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นช่วงที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเลยก็ยังต้องให้เวลาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็แปะเหรียญนะคะ ก็อาจจะยังคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่มีการก้าวกระโดดใดๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ขอบคุณค่ะทุกการรับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเรานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ